ทุเรศวงการมวยไทยยอมให้เขาโกง หน้าด้านด้านดูดิ อันนี้คือวันที่เราโดนโกงนะคะ น้องนักชกมวยไทย ชื่อเพชรสุพรรณ ลูกหนองพันเทา ขึ้นชกกับยาเซราฟาเอลจากฟิลิปปินส์ในรอบตัดเชือกซีเกมส์คือถ้าชนะก็ต้องเข้าไปชิงเหรียญทองกับมาเลเซียนี่ มันจะมีเสียงกรรมเสียง โค้ชในสนามว่าอย่าโกงฉันนะอย่าโกงฉันนะ คะแนนไม่แกเสมอเท่ากันนะ แต่ยกมือให้กับฟิลิปปินส์เห็นไหม นี่แม่งโคตรน่าสงสารน้องอะนักมวยฟิลิปปินส์แม่งก้มกราบอะเพราะว่าต้องเข้าไปชิงเหรียญทองเหี้ยดูดิ น้องแม่งซ้อมมาทั้งชีวิตกว่าจะติดทีมชาติมาเล่นซีเกม เพื่อความหวังจะได้ทองให้กับประเทศไทย แต่ประเทศไทยยอมให้เขาโกง นายกสมาคมอะชื่ออะไรอะคะ ควรจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรบ้างให้กับนักมวยไทย โกงทำไม
ที่แพ้เขาที่ตกใจไหม
ครับตกใจครับ คือผมจะบอกจะบอก มีความรู้สึกในใจอะ คือก่อนชกอะโค้ชโค้ชมาเลยเนี่ยเขาบอกเขาบอกผมว่าเขาจะล็อกผล จะล็อกผลผู้ยังน่าจะเป็นคู่ผม
อ่าฮะ
ครับ เขาจะสร้างสร้างคู่ชกมาเลยอะรุ่นหักเป็นโล
อืม
แม่งอัดอั้นมากจนโพสต์ระบายผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ผมต้องขอโทษทุกๆคนด้วยครับ ความซวยมันเกิดกับผมเอง อุตส่าห์ตั้งใจซ้อมเพื่อซีเกมส์ครั้งสุดท้าย สุดท้ายผมก็เหนื่อยฟรี ก่อนอื่นผมขอระบายหน่อยนะครับ ก่อนชกมีโค้ชคนหนึ่งบอกกับผมว่ารุ่นน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ซึ่งตรงกับรุ่นที่ผมชก เขาจะล็อกผลให้กับประเทศมาเลเซียได้เหรียญทอง ก็อย่างที่เห็นครับ ได้รู้ธาตุแท้ของมวยไทยสมัครเล่น สังคมไทยประเทศไทยยอมให้เขาโกงแม้กระทั่งศักดิ์ศรีของตัวเอง ศักดิ์ศรีของประเทศไทยแม่งไม่มีแล้ว ทุเรศ